สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายพ้อกันนี้เรียกกับช่องอนิษา เต้ยสะเดิดลำเพลิน Official นะคะ วันนี้เราก็ อ่าเพิ่งเสร็จงานนะคะ เสร็จงานมามาจากงานค่ะพี่น้องไปงานลำซิ่งออแตกเต้ยสะเดิดนะคะมื้อนี้ก็เลย <coughs> บ่ได้ซักผ้าทั้งสิไปทั่วอัน จะไปทัวร์มินิกับเพื่อนนะคะ ก็เลย ถือโอกาสวันนี้มาซักผ้าก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะไปงานพี่ต้นนะคะ เป็นงานอ่ารถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดหน่วยหนึ่งนะคะอยู่บ้านพี่ต้นนะคะ ก็เลยสิมาซักผ้าพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศฝนตกโคตรเศร้าค่ะพี่น้องคะเราจะมาซักอยู่ที่เนี่ย สะดวกซัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ พี่น้องมาเบิ่งกันนะคะบ่เคยมาซักจักเที่ยเห็นแต่เขาเจ้าว่าซักอบแห้งแล้วมันสิ เอ่อสะดวกสบายในการใส่แล้วก็บ่อับบ่ชื้นบ่หยังเพราะว่ามันอบแห้งไปในตัวนะคะ มันจะมันมันก็จะไม่เหมือนแบบ เอ่อซักแบบทั่วไปอะไรอย่างงี้เนาะก็คือบ่เคยมาซักแต่ว่าสิลองมาซักเบิ่งเพราะว่าเราจำเป็นต้องฟ้าวใส่เสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าใส่ อ่ากระเป๋าไว้เพื่อสิไปงานต่อ นะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนด้วย ถ้ามันไม่แห้งมันก็จะเหม็นอับนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะทุกคนวันนี้เรามากับ พี่หญิงนะคะสองคนเดี๋ยวให้เราสอนนะคะ เพราะว่า อันนี้บ่เคยซักเลยนะคะพี่น้อง เดินเข้ามาในร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน เอา เจ๊
ว่า
สอนเนี่ย
เธอซักเธอซักไม่เป็นจริงเหรอ
อีหลี
เรื่องจริง
อีหลีสาบาน
มันไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมาก
มาจ้ะ เดี๋ยวนี่นะคะตู้ซักตู้ซักรีดของเรานะคะ นี่นะคะ
อะค่ะ เชิญค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้คือห้าสิบบาทค่ะ
ตู้ไม่ต้องกันบ่น
ตู้ซ้ำกันค่ะ ก็จะมีสามสิบมีห้าสิบแล้วก็สามารถสแกนได้นะคะ ในกรณีที่เราไม่มีตังค์แลก
ไม่มีตังค์แรกใช่ไหมแบบไม่ได้พกไม่ได้พกตังค์มาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเอาผ้าใส่ก่อนนะคะขออนุญาตปิดปิดไข่ข้างหลังก่อนนะคะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ยัดค่ะ ยัดเข้าไปเลยค่ะ มีอะไรก็ยัดค่ะค่ะยัดค่ะ
ไม่กลัวแบบกลัว เอฟ ซี เห็นกางเกงในค่ะ
กางเกงในแบบ
กางเกงในหนูนี่แหละค่ะ
กางเกงในขาดขาดนะคะ
ใช่ค่ะมันขาดเป้า เดี๋ยวเด้อยังยังเนี่ยเด้อ
<laughs> แล้วก็เนี่ยก็จะเป็นอ่าเครื่องอบผ้านะคะ ก็จะมีหกสิบค่ะใหญ่มากเลยค่ะอียัดอันนี้สาได้ทั้งคนเลยนะดูดิ
โอ้ของคุณเลยนะ
ใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่าสี่สิบบาท เธอสี่สิบเธอเข่าได้เลยเธอ ช่างกระเสียวมีตัวฟันแขนฟันขางานเข่าไปนี่พอดีได้เด้นี่
พูดจะเป็นบาปของคุณไม่ทำเอง
<laughs> อันนี้คือตู้สี่สิบบาทค่ะใหญ่มากเลย
ถ้าพี่น้องถ้าท่านเราเบิร์กันมูนี้นะไปก่อนนะเอาเสื้อผ้าเขานี่ก่อน
อืม นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าสารคามนะคะ
สารข้ามอย่างโคราช
ฮะ
โคราช
โคโคราช
ลงส่วนผิด
อลังการงานสร้างมาก มาซักผ้าในเวลาเที่ยงคืนค่ะ เอออุ้ยอันนี้อันอันอันนี้ซักเหรออุ้ยอันนี้แปดสิบบาทใหญ่มากเลยอ่ะ
ยังไงเป็นดักเลย
เธอใหญ่มากเลยแปดสิบบาท
โอ้คนถึงใส่อะไรกันเลย เดี๋ยวไทยเห็นดักกว่าเด้อ
อืม
เลยใส่อัน
บรรยากาศก็ดีนะคะ มีที่นงที่นั่งเล่นด้วยค่ะ
น่าเสียขาดนะ
ห้าสิบบาทพอดีบ่
ใช่ปะ
แน่นไหมอ่ะ
โอ้ยคนเห็นจริงไหมข่อย
โอ้ยเขาบ่เห็นดอกเธอ เก่งแน่เลยๆนะ อืมงานต้องเออ ปิด
โอ้มันคือบ่ได้พี่
เอากระหมุนขึ้นก้อนได้ไหมหนู หมุนขึ้น โอเค
ใส่ไฟบนนี้พี่เจ
แล้วก็เอานี้ลงก่อน อ่ะ อืม ค่ะ
นี่จะมาแข็งเบอร์เหรออันนี้ไป
พอดีนะห้าสิบไปสี่สิบบาท
เอานี่ยัดลงไปแล้วมันจะบอก เสียดายไหม เสียดาย
เอาพอแล้ว
เสียดาย
โอ้ย กูเหงือทน อยู่ปะล่ะ อืม โอเคแล้วก็หยอดค่ะ
แล้วก็หยอดเต็มบนนี้ รถ เออ เออต้อง
แค่นี้ค่ะ แล้วก็แค่เราก็สามารถอันนี้ได้
อะไร
สามารถปรับได้ว่าเราจะเอาแบบเป็นร้อน เป็นเย็น
ปรับไหมเฮงเลย
อันนี้ต้องเพิ่มสิบบาท อันนี้เพิ่มยี่สิบ อันนี้พอดีแล้ว โอเค
เออ
แค่นี้แหละ เย็นนี่แหละ
เออ
start แค่นี้จบ
ทำไมต้องเลือกเย็นเลยคะ
เอาก็แล้วแต่บางคนต้องการแบบให้แบบร้อน ซักร้อนมันก็พวกเสื้อผ้าที่มันเปื้อนเยอะๆมันก็สะอาด อืม อันนี้คือ warm warm ในแบบน้ำอุ่นอะไรอย่างนี้
เออ เออหลดหลดหลด
โอเค เรียบร้อยค่ะ
แต่พี่น้องมาเบิ่งตอนแล้วกันค่ะอันนี้พักไว้สักวันเดี๋ยวมาเบิ่งตอนแล้ว
ตอนอบนะคะ
ว่า ว่าแม่นว่ามันสิสะอาดบ่คือจังคนว่าบ่นะคะเพราะว่าเราไม่เคยมาซักว้ายหมุนติ้วๆเลยไม่ยิงเขาไม่ได้หนีไปเอาตรงหัวเข้าไป ครัววิ่นเถี่ยเลย วิ่นเถี่ยเลยแบบว่า
<laughs> โอ้ยเลิศ
รีบมาเจ๊เอาขึ้นขึ้นเจ๊ขึ้น เดี๋ยวป้าป้าคนไก่ไปเลยนะคุณ
เจีย
พี่น้องผมพี่ไปเดี๋ยวเขามาเบิ่งตอนทีเดียวนะคะพี่น้อง
โอเคค่ะ อ่ะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็เข้าตู้
ปิดอันนั้นเนี่ยเนาะ ก็ปิดแน่เว้ย
เอาโอเค
วัน
เรียบร้อยแล้วค่ะ นี
เฮ้ยหอ่เงินเหรียญพอที่เห็นเกงในข่อย
เอา กินได้เลยๆขาดๆเลยตี
เออ
อีหยังเฮียได้หัน
เงินเหรียญ
เอาตี
เออมีแต่เงินเหรียญแหละอยู่นี่
อืม
บ่มีเงินอะไรคือปนดอก มีเงินเสียเงินล้าน
เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เราก็จะไป
นี่บ่อันตู้ใดบ่เนี่ย
นี่ค่ะ ตู้ไหนก็ได้ค่ะห้าสิบบาทเออสี่สิบบาทสี่สิบบาท นี่ค่ะ เออตู้ล่างก็ได้โอสูง นี่ค่ะ ยัดเข้าเลยค่ะ สี่สิบบาท ใหญ่แห้งพี่น้อง
เลือดเนาะ
ยัดอัน ยัดอันนี้สายยัดของนี้ป่ะพ่อเนาะ
เจ้าของไปได้เก็บ
นี่เนี่ยเขาบอกว่าผ้าเปียก ผ้าเปียกไฟแช็กแล้วก็พรมเช็ดเท้า แล้วก็เป็นพวกผ้าผ้าสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยห้ามเข้าห้ามเอาเข้า
อันยอดนี่
ฮะ นี่ไงอยู่ข้างล่างนี่ไง ใช่ถูกต้อง
อันนี้แม่นยังนี่
เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่ง
หันเหรอ
อันนี้อยู่ข้างบน เห็นไหมนี่ลูกศร อันนี้อยู่ข้างล่างค่ะลูก หยอดค่ะ โอเค โอเค เรียบร้อยกดสตาร์ทค่ะ
ใช่ล่ะ
ปุ่มเขียวค่ะ ยี่สิบห้านาทีค่ะ เรียบร้อย
โอแพงพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ รอให้มันแล้วก่อนเพราะว่ามันหอดอันนี้ไปจะไม่กี่เดือน จะที่แล้ว
พูดเลยค่ะ
บอกจะไม่ที่แล้วนั่น
นาทีกว่า นาทีครึ่งสองนาที
โอ้ยนาทีไปอย่างโง่ซื่อซาไปอย่างเวลาเฮ็ดคลิปมันขนาดครบสิบนาทีแท้
ไม่แปดนาทีก็ได้ ไม่จำเป็นต้องสิบก็ได้
ไม่คือความเป๊ะของช่องอันนี้ก็คือต้องสิบนาทีนะทุกคน
ค่ะสิบก็คือไปถ่ายข้างถนนค่ะ <laughs> ให้ถึงสิบ
โทษใช่ค่ะถนน จอดจ้า จอดจ้าสิบอกเดี๋ยวรอพี่น้องรอเสร็จก่อนนะจ๊ะ
<laughs> เออโอเค โอเคค่ะ
เดี๋ยวต้องอ่านกดตอนมันแล้วก่อน
โอเคค่ะ
เอาได้ไรยุติได้อันนี้บ่
โอเคค่ะ
ค่ะพี่น้องเร็วๆค่ะ แบบบอกย่างห่อนเลยพี่น้องจับกับอะไรมันห่อน จับอะไรดี คันว่าสิท้ายช่วงออกอยู่แต่ว่ายันพี่น้องเห็นกางเกงในนะเพราะว่าคือมันสภาพมันดีไปเลย ยันทั่วโลกแตะเกากับทั่วโลกอยู่แล้วนะคะพี่น้องแต่วันนี้เขาสั่งแล้วแล้วเขาก็จะรถเข็นเมียบ้านเขานำเพราะว่ามันสะดวกสบายในการขี่รถต่อไปคือบ่ต้องขี่รถอ่า ปิกอัพหรือรถสี่ประตูไปงานแล้วนะคะต่อจากนี้ก็คือต้องขี่รถเข็นนี่ไปงานค่ะพี่น้อง แล้วเราก็สร้างสร้างความนี้ให้เขาด้วยนะคะ
ถ้าวีรกรรมอะไรไหมเธอเธอ
สร้างวีรกรรมไว้คือเราไม่เคยมาซักเราทีนี้เราปิดปิดอันนี้ ปิดอันนี้ไว้แบบว่าบ่แน่นค่ะพี่น้องน้ำโหงเปิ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 ง ถ่ายคนเบิงเนี่ย น้ำโหงนะจ้าน้ำโหงจ้าไอ้อยากสีบอกอัน ร้านเพิ่นอยู่ว่าพวกหนูบ่ทันได้เคยมาก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้าแต่ว่าก็สิปัดกวาดเช็ดถูให้อยู่ นะคะ เพื่อความสะอาดสะอ้านของบริเวณเนี่ยสรุปคือมาซักผ้าหรือว่ามาสมัครแม่บ้านวะ ได้ทำความทำความสะอาดให้เขาแมว
อืม
โอ้ก็โพดโพด
ไปไปถู
ไปโอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆนะคะพี่น้องก็บ่มีคอนเทนต์หยังมาถ่ายให้ดอกแต่ว่าพยายามที่มือหนึงอย่างต่ำกับบ่ต่ำก็คลิปหนึงก็ยังสิดีนะคะ เพราะว่าพยายามอยู่แม่นบ่ได้ไปเฮ็ดหยังก็สิพยายามถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมื้อนี้มาเดึกแน่ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ